สวัสดีเมื่อเช้า Step Geek ฮะวันนี้อยู่กับนัดดุดอีกแล้วนะฮะและนี่คือรายการ Step Geek Camera นั่นเองนะฮะอยู่กับทีมงานคนใหม่ฮะคุณขนมปังปิ้งฮะตบมือนะฮะเย้
สวัสดีครับ
นะฮะคุณขนมปังปิ้งทักทายหน่อยฮะ
สวัสดีครับ
ก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ Step Geek มีการรวมทีมใหม่นะฮะก็คือนอกจาก Step Geek Camera ฮะขนมปังปิ้งรู้ไหมฮะว่าเราจะมี Step Geek Computer ด้วยฮะสอนใช้คอมพิวเตอร์นะฮะต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดาตอนนั้นก็คือเรื่องของ Step Geek Computer ฮะตอนนี้อยู่กับ Step Geek Camera และข้างหน้าเราคือ Panasonic TZ55 นะฮะนั่นเองนะฮะตัวนี้มีความพิเศษอย่างไรบ้างฮะคุณขนมปังปิ้งฮะช่วยบอกเราหน่อยฮะ
55 ความพิเศษอย่างแรกเลยที่ผมมองถึงนะฮะนั่นก็คือ
คือถ้าจะตัดสินใจซื้อตัวนี้แม่งมาจากจุดนี้แหละ
เป็นเทรนด์ด้วยสมัยนี้
นั่นคือ เซลฟี่
นั่นคือ หน้าจอที่พับขึ้นมาได้ครับ
180 องศานะฮะนี่ตรงนี้นี่สำคัญมากเอาไว้ถ่าย
นอกจากง่ายในการถ่ายรูป
ตัวเอง
มุมต่างๆแล้วยังง่ายในการถ่ายรูป
นะฮะ
Selfie อีกด้วย
อันนี้สำคัญมากเพราะปัจจุบันนี้เขาบอกว่าคนส่วนใหญ่ใช้เวลากับการ Selfie นั้นสูงมากนะฮะดังนั้นตรงนี้ถือว่าเป็นจุดที่สำคัญ
อืม จะ
ในการที่เราจะ Selfie นั่นเองนะฮะต้องบอกว่าไม่ธรรมดา
เรียกว่าเห็นหน้าตัวเองกับเพื่อนจะๆไปเลยไม่ต้องมาเล็งมุมกันให้เสียเวลา
ถูกต้อง ที่สำคัญที่สุดคุณภาพของเลนส์อย่างนี้มันดีกว่าคุณภาพเลนส์กล้องหน้าของมือถืออย่างแน่นอน
แน่นอนและเซ็นเซอร์ใหญ่กว่าด้วย
แน่นอนดู เลนส์อันเบลเลอร์อ่ะ คือมือถือเลนส์อันแค่เนี้ย คือคุณ get ปะ
ดีให้ตายก็สู้ยาก
สู้ยากมันสู้ยาก
ในสถานะแสงน้อย
แต่ว่าก็ยังมีหลายๆตัวที่พอจะสู้ได้อย่าง Oppo แต่ว่าก็อย่างที่ว่าแหละถ้าคนเล่นกล้องจริงๆก็คงพอจะทราบนะฮะว่าคุณภาพความมิติตื้นลึกอะไรต่างๆมันต่างกันนะฮะ
อ่า อ่า แน่นอน
ตัวนี้ก็คือ Lumix เนี่ยตัวนี้ก็คือใช้เลนส์ของยี่ห้อ Leica นะฮะ
ครับ
ตัวนี้ด้วยซึ่งเลนส์ Leica มันเป็นยังไงฮะคุณขนมปังปิ้ง
ถ้าเป็นของตัว Leica เลยเนี่ยจะเป็นเลนส์ handmade มีคุณภาพสูงแล้วก็ราคาแพงอย่างที่หลายๆคนอาจจะเคยเห็นกันว่าเลนส์ตัวแม่งแค่เนี้ย
อ่าฮะ
วงแค่10 บาท
แพงมาก
หลายหมื่นสี่ห้าหมื่นกันเลยทีเดียว
ถ้าคือไอเลนส์แพงๆอย่างเงี้ยมันทำให้ภาพมันเป็นยังไงครับคมกว่า
คมมีมิติมากกว่ามีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่บางทีเราก็ไม่จำเป็นต้องไปมองมันก็ได้
มองข้าม อ๋อแต่ว่าพวกช่างภาพเขาดูกัน
แต่ถ้าเกิดว่า เป็นคนที่สนใจจริงๆ20,000ที่เสียเพิ่มไปได้มาอีกนิดนึงเขาก็เอา
เท่าที่เช็คมารู้สึกว่าตัวนี้จะไม่ได้ใช้ Leica นะฮะวันนั้นนดุดลอง search ดูไม่แน่ใจเหมือนกันคือคนขายบอก Leica แต่นดุดเช็คแล้วว่าไม่ใช่หรือเปล่าไม่อันนี้ไม่แน่ใจ
อืม ใช้อะไรก็ช่างมันเราซื้อมาในราคาเท่านี้พอใจก็ดีละ
เพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่าลดราคาอยู่นะฮะเราซื้อมาแค่ราคา 9,900 เท่านั้นเอง
ถูกมาก
ถูกมากสำหรับตัวของ Compact ที่มีคุณภาพสูงขนาดนี้แล้วจริงๆ
อืม
Panasonic เขามีชื่อเสียงโดดเด่นในเรื่องอะไรฮะอย่าง Canon ก็มีชื่อเสียงอย่างนึง Fuji
อ่า
Nikon อย่างเงี้ยแล้วตัว Panasonic เขามีชื่อเสียงด้านไหนบ้าง
ผมมองว่ามันรวมๆนะ
กลาง
ไม่ได้แบบไปทางไหนทางหนึ่ง
ๆแต่
เพราะว่าเราเห็น สินค้า Panasonic ก็มีออกมาเกือบทุกทางแล้วก็ได้รับความนิยมพอสมควร
อ๋อก็จริง ซึ่งก็ต้องบอกว่าในตลาดเนี่ยที่มี Compact แล้วมีหน้าจอพับขึ้นมาได้เนี่ยก็จะมีแค่ Samsung
น้อยมาก
ซึ่ง Samsung นี่ถือว่ามือใหม่สุดๆมากๆนะฮะแล้วมี
ใช่ ซัมซุงนี่ยังเป็นมือใหม่เริ่มต้น
Nikon นี่มีน้อยมากๆ Canon นี่ธรรมดาน่าดุดไปดูแทบหาไม่เจอแล้ว นะฮะ
ถ้าเป็น compact ยังไม่เจอ
ไม่เจอนะ Olympus นี่ไม่มีเลยนะ
ถ้ามีใครเจอก็ช่วยมาบอกเราด้วยแล้วกันนะ
จะได้ไปซื้อมาหากันใช้เพราะว่าจริงๆเราก็พยายามดูแหละหาไม่ได้นะฮะแต่ว่ามี
อ่า
Panasonic ตัวนี้นะฮะจะมีตัวถูกแล้วมีตัวนี้นะฮะตัวนี้เนี่ยมีข้อดีอย่างหนึ่งด้วยคือซูมได้ถึง40เท่าฮะแต่ว่าเป็นซูมแบบ
อ่า
optical เท่าไหร่ฮะ
เป็นแบ่งเป็น optical 20 คือซูมโดยการยื่นเลนส์ซูม 20
ยืดออกมาเนี่ยได้20เท่าหลังจาก20ไป40นั้นเป็น Digital
อ่า เป็น Digital ซูม
นะฮะคือการ
ออกแนวการขยายภาพ
นั่นเองนะฮะนั่นคือจุดเด่นนะฮะส่วนเรื่องของจุดเด่นอย่างอื่นอย่างพวก Creative Control ตรงนี้เนี่ย นะฮะก็เหมือนการใส่ฟิลเตอร์เข้าไป
เหมือนแอปโทรศัพท์ Instagram อะไรพวกนี้
ถูกต้องฮะ ที่เด็ดของมันก็ไม่ใช่ตรงนั้นหรอกเราว่านะที่เด็ดของมันจริงๆอยู่ที่ตรง Creative Panorama
พาโนรามานี่
สาธิตเลยฮะ
ชื่นชอบมาก
อันนี้เราเปิดโหมด Panorama อยู่ฮะโดยการหมุนนะฮะหมุนข้างบน
หมุน พาโนรามาคือรูปสี่เหลี่ยมยาวๆตรงนี้
อันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้ว
อ่า
นะฮะ ทำไมต้องใช้คำว่า Creative Panorama มันต่างจาก Panorama อย่างธรรมดาอย่างไร
เดี๋ยวดูก่อนเลยพาโนรามาตรงนี้นี่มี4แบบก็คือจากซ้ายไปขวาขวาไปซ้าย
ขึ้นลงอย่างได้
บนลงล่างล่างขึ้นบน
อันนี้โหดสัตว์ไม่เบา
เดี๋ยวเราจะเลือกจากซ้ายไปขวาเป็นทิศทางที่มนุษย์มนาเขาทำกัน
ซึ่งเป็นปกติ ฮะ
กดลงไปปุ๊บแล้วก็จะ มาได้ไงเนี่ย <laughs> กลับก่อน
กลับก่อนฮะ
อ่า แล้วก็จะเห็นเป็นเส้นอย่างนี้
เส้น คือเขาจะเอาตรงนี้นั่นเองเดี๋ยวเราจะ
ปะจริงๆมันก็เอาทั้งหมดเลยแหละแต่ไม่เข้าใจว่ามันจะมีมาทำไม
เอาเหรอเดี๋ยวเราจะถ่ายจากตรงนี้นะฮะไปตรงนู้นนะฮะอุ้ยกระเด็นฮะกระเด็นพร้อม
อ่า แต่เดี๋ยวเราบอกข้อดีของกล้องนี้ก่อนเพราะว่าที่ผมบอกว่าตรงนี้มันน่าสนใจมากๆเนี่ยคือมันมีความเร็วในการถ่ายพาโนรามาเนี่ยยิ่งกว่าแสงอีก
ว่างมา จริงเหรอฮะ
ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยใช้ iPhone นะการถ่ายพาโนรามาเนี่ย เราต้องค่อยๆเลื่อนเลื่อน
iPhone ก็ถ่ายเรื่อยๆ
เลื่อนไปเทียบเลยดีกว่า มา นิ้วคนหรือเปล่าเนี่ย
คุณสัมผัสไม่ได้คุณจะไม่ใช่คนนี่
อ่ะ
เอางี้เดี๋ยวเราถ่ายคู่กันเลย
อ่าiPhone ต้องตั้ง
เราของเราทางนี้ทางนี้พร้อมนะ 1 2 3
นี่นะ หนึ่งสองสาม
โอ้พอเราเร็วปุ๊บเนี่ย iPhone จะแจ้งเลยว่า
เร็วไป
slow down slow down
แล้วก็ต้องมานั่งทำ มือให้นิ่ง จริงๆอันนี้มันก็ต้องทำมือให้นิ่งพอสมควร เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ต้องมากเท่าแบบ
อันนี้สังเกตว่ามันเบี้ยว
เห็นนะ
เบี้ยวนะฮะนี่เบี้ยวอยู่เพราะว่ามือเราไม่นิ่งนะฮะลองดูตัวอย่างตัวนี้บ้างว่า อันนี้คือความเร็วก่อนนะฮะ
นี่ซูมดู
ซูมดูเลยว่า คือถือว่าดีกว่าค่อนข้างมาก
เรียกว่านิ่ง
อันนี้คือยังมือไม่นิ่งนะเมื่อกี้คือถ่ายไปงั้น
แต่เพราะว่าอยู่บนโต๊ะด้วยมั้ง
ๆนะฮะ
เมื่อกี้ผมลากบนโต๊ะ
ทีนี้ถ้าเกิดทำให้มือนิ่งๆก็จะทำได้เร็วแต่ที่สำคัญคือเห็นชัดเลยว่ามันเร็วกว่า
ก็ถือว่าใช้ได้ ถ้าเกิดว่าเสียเงิน
หลายเท่า
9,900 เพื่อเอามาถ่ายพาโนอย่างเดียวก็ผมก็ว่าคุ้มนะ
เพราะจริงๆมันมีคนที่เป็นชอบถ่ายพาโนรามาพวกวิวเยอะ
โอ้โหตัวนี้นี่แนะนำเลย
อันนี้เป็นจุดเด่น นะอีกตัวหนึ่งเลยนะฮะไม่พูดถึงคงไม่ได้ฮะ Wi-Fi
Wi-Fi Connect
คือตัวนี้ไม่ได้เล่นเน็ตได้นะไม่ใช่ Android แล้วก็ไม่ใช่ iPhone นะฮะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะเชื่อมกับมือถือนั่นเองท่าน
เชื่อมกับสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตอะไรได้หมดเลย
ที่มีแอป
ที่มีแอปที่มี Wi-Fi อ่ะแล้วก็มีแอปตัวนี้
ซึ่งขอบอกนะฮะว่า ทั้ง iPhone นะฮะแล้วก็ทั้ง Android เนี่ย
แล้วก็ Android มีหมด
มีใช้ได้ทั้งคู่เลยนะฮะเดี๋ยวเรามาทดสอบดีกว่าโดยใช้ Android แล้วกันเพราะเดี๋ยวนี้ต้องยอมรับว่ามือถือ
ไม่เป็นไร
Android ก็มีคนใช้เยอะ
ฮะ
ไม่แพ้ iPhone เลย
เดี๋ยวเราปรับโหมดกลับมาก่อน
นะก็ไปกดที่ Wi-Fi ก่อน
ปึ๊บ
นะฮะ
ตรงนี้นะฮะ
ฮะถ้ามีปุ่ม Wi-Fi อยู่กดเลยปึ๊บของฮะ
จะขึ้น
ตอนนี้นะฮะลักษณะของการเปลี่ยนก็คือเราจะเปลี่ยนให้ไอตัวมือถือของเราเนี่ยเป็นรีโมท รีโมทไม่ได้แปลว่าควบคุมฮะรีโมทแปลว่าอะไรฮะคุณขนมปังปิ้ง
ไกลมากระยะไกล
มันแปลว่าระยะไกลนะคนเข้าใจผิดรีโมทเอ๊ะแปลว่าควบคุมหรือเปล่าไม่ใช่นะคือรีโมทเนี่ยแปลว่าระยะไกลซึ่งเราจะเปลี่ยนตัวนี้ให้เป็น
รีโมทคอนโทรล
รีโมทคอนโทรลนั่นเองคือการควบคุมจากระยะไกลนะฮะขั้นแรกฮะก็ต้อง เปิด Wi-Fi ตัวนี้
เปิดปุ๊บมันก็
ตัวนี้จะทำตัวเองให้คล้ายๆกับเป็น hotspot
ปล่อย Wi-Fi ออกมาเพื่อให้ดึง
นึกภาพเหมือน นึกภาพเหมือนคุณปล่อยเน็ตอ่ะ
ให้เชื่อม
เปิดเลยฮะ
เพราะอันนี้เราเปิดแล้ว
จัดเลยฮะ
พอมาดูตรงนี้นะครับพอเข้ามาแล้วมันจะมีคำว่า new connection เข้าไป
คือตอนนี้ยังไม่มีนะฮะยังไม่มีอะไรขึ้น
ซึ่ง มี3โหมดให้เลือกอย่างเมื่อกี้ที่บอกตอนแรกจะให้เป็น รีโมท
Shooting and View ก็คือ
ก็สามารถดูแล้วก็กดถ่ายได้
จากระยะไกลนะ
จากมือถือของเรา
ถูกต้องฮะหรือ
อันที่ 2 send image while recording ก็คือ
ส่งภาพ
ส่งภาพโดยเวลาที่เรากดชัตเตอร์ตัวนี้ปึ้งภาพจะถูกแบ่งแยกเก็บเป็น2ที่1ก็คือในกล้อง2ก็คือในโทรศัพท์เรา
ไม่ธรรมดา
เรียกว่าแบบอัพขึ้น Instagram Facebook อะไรกันนะ
หมายถึงเวลา อัดวิดีโอ
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปและตัวที่3ก็คือการส่งรูปที่อยู่ในเครื่องนี้หมายถึงว่าเราถ่ายไปแล้ว
ส่งรูปจาก โทรศัพท์เข้ามาเก็บในกล่อง
ก็คือ ตัวที่สมมติบันทึกไว้แล้วใช่ไหมล่ะ
น่าจะมี
คราวนี้เราก็จะใช้ เป็นตัว Remote Shooting and View
แต่พอเมื่อกี้เราได้เชื่อมต่อไปแล้วเราก็ ออกมา
นะฮะ ตอนนี้เรารออยู่ฮะ
เราจะลองเชื่อมต่อใหม่ดีกว่า
กดเลยฮะ
ไม่มันจะได้เห็น
พอเรากดปุ๊บเนี่ยมันก็จะบอกเลยว่าให้คุณไปหา Wi-Fi ชื่อเนี้ยนะฮะซึ่งนดุดก็จะกดสแกนนะฮะไม่ต้องกดก็ได้มาแล้วฮะ
มาเลย
ก็ password ก็อยู่ตรงนี้นะฮะ
เราเชื่อมต่อไปแล้ว
เนี่ย เราเชื่อมต่อไปแล้ว
มันก็เลยเด้ง connect เลยแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่เชื่อมต่อก็ใส่รหัส
ถูกต้องนะ ตามเมื่อกี้
ไปแล้ว
คราวนี้เขาก็สอนให้เราเปิดแอปนะฮะ
เขาจะสั่งเลยฮะ
แอปเนี่ยพิมพ์ไปว่า Panasonic นะฮะ
Image App
ก็จะมีอยู่ในทั้ง Play Store แล้วก็ iOS เช่นกันนะจ๊ะ เข้า Image App ปุ๊บก็จะมีการหมุนติ้ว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 หลังจากนั้นก็จะ Search Camera ฮะ
search หาไอ้กล้องตัวนี้
ถูกต้องน่าเจอแล้วฮะ
เจอแล้ว
เรียบร้อยกดโอเค
ยอมรับว่าเมื่อกี้ไม่เจอหลายรอบเหมือนกัน
เพราะว่าเราอาจจะไม่ค่อยเป็นนะต้องปิดแล้วเปิดใหม่นะฮะปิดโปรแกรมแล้วเปิดใหม่นะฮะจะเห็นว่า
นี่มาแล้ว
กล้องขยับนะฮะ รีโมทขยับตามนะฮะ
ดีเลย์เล็กน้อยแต่ก็ถือว่ารับได้
เดี๋ยว เราจะถ่ายลูฟี่นะฮะซึ่งเราสั่งให้มันซูมได้ด้วยใช่ไหมฮะ
ไม่ได้
ได้ฮะ
อัน
สั่งซูมได้ด้วยฮะ นี่ฮะ สั่งซูมเข้าซูมออกฮะแต่รู้สึกว่าจะเป็นการซูมแบบ Digital นะฮะ
ใช่เพราะว่าตัวเลนส์กล้องนั้นไม่ได้ขยับ
ไม่ได้ขยับตามไปด้วยนะฮะแต่ก็ถือว่าโอเค
ใช้ได้ใช้ได้
ใช่ได้เพราะสุดท้ายแล้วเราก็เราซูมจากตัวนั้นก็ไม่ได้ใช่ไหมครับคือมันบังคับไม่ให้ใช้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ให้ใช้แล้ว นะฮะ ตรงนี้ก็ มีอะไรให้เล่นอีกเยอะเลยฮะปรับแสง นะฮะ มืดสว่าง
ชดเชยแสง
นี่ฮะ สว่างกำลังดีสว่างไปเปล่าไม่รู้ชอบอ่ะ นะฮะ
สว่างดูขาวๆ
ชอบแล้วนะฮะขาวๆเนี่ยคนนี้ชอบนะฮะ นี่ฮะก็ปรับจากตรงนี้ได้ด้วยนะฮะ
เรียกว่า
ปรับเสร็จก็กด
มี
back นะฮะหลังจากนั้นก็จะกดถ่ายฮะ1 2 3
แจ๊ะ
เรียบร้อยนะฮะตอนนี้รูปอยู่ในนู้นได้ไหมฮะ
อยู่ในนี้ครับ
อยู่ในนี้ได้ไหมฮะ
ไม่ครับ
จะอยู่ในนี้ก่อน
อยู่ในนี้อย่างเดียว
คราวนี้เราก็ นะฮะมีตัวของ Quick Menu ด้วยฮะมีปิดแฟลชมีปิดมี self timer นะถ่ายรูปตัวเองก็ทำได้นะ Picture Size เนี่ยยังปรับจากตรงนี้ได้ด้วยนะฮะ สูงสุดเนี่ยเป็น4:3 กับ 16:9 มีคนถามเราเยอะฮะทำไมต้อง3:2ทำไมต้อง4:3ทำไมต้อง16:9อธิบายหน่อยฮะ
มันก็คืออัตราส่วนกว้างยาวของรูปที่
คือแต่ละภาพเนี่ยมันเอาไปใช้ในแนวไหน4:3นี่เป็น Instagram ทำไม Instagram ต้องให้4:3ทำไมไม่ให้16:9
อินสตาแกรม1:1ไม่ใช่สี่เหลี่ยมจัตุรัส
เออว่ะ1:1จริงๆด้วยนี่ฮะแบบ Instagram
16:9ก็จะเป็น
ภาพที่เก็บไปทางด้านข้างใช่ไหม
จอ ออกแนวหนังอ่ะ
อ๋อ ดูรูปบน TV wide screen
เหมือนเราถ่ายเหมือนเราแคปหน้าจอออกมาจากพวกหนังฮอลลีวูดอย่างนั้น
แล้วทำไมต้อง1 ต่อ 1
1 ต่อ 1ก็จะได้ลงอินสตาแกรมได้ง่าย
โดยไม่ต้อง crop ขอบคุณมากทำไมต้อง3 ต่อ 2
3 3 ต่อ 2 3 ต่อ 2กับ4 ต่อ 3นี่จะคล้ายๆกันคือเป็น
อืม
สี่เหลี่ยมผืนผ้า แต่ว่าโดยส่วนใหญ่เขาจะใช้3
อืม
ต่อ 2เพราะว่าพอคูณออกมาแล้วได้เป็น6 ต่อ 4ใช่ไหมก็จะเท่ากับไอ้ขนาด
อืม
เวลาเราไปอัดรูป
อ๋อเป็นขนาดที่เขาไปอัดรูปนั่นเอง นั่นเองนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบเลยนะฮะจะใช้ทำอะไรคือจุดประสงค์มันต่างกันนะฮะเอาละตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าภาพอย่างนี้จริงหรือเปล่านะฮะเราต้องปลดตัวนี้ออกก่อนนะฮะ
นี่กดเมื่อกี้แตะตรงนี้ปุ๊บเรากด cancel ออกมาได้เลย
นี่ก็จะมีให้
กดตรงกล้องได้เลย
ไม่เห็นฮะก็จะมีให้ N remote control ฮะ
เอาใหม่เอาแตะตรงปุ่มโฟกัสปุ๊บมันก็จะขึ้นอันนี้มา
นะฮะ
แจ้งว่าอยู่ภายใต้การควบคุม สับโคตรเป็นทางการเลยกดออกมาอึ้ง
กด yes มันเลย
N yes
ตอนนี้รูปก็จะอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้ว นะฮะกดดูรูปได้เลย
เช็คดู ตึ้ง
นะฮะ
ปึ๊บกดดูรูปตรงนี้แน่
อยู่นี่แล้วโอ้โห ไม่อยู่ในเครื่องนะ
ย้ำว่าเมื่อกี้ไม่ได้กดถ่ายแต่อย่างใดถ่ายจากอันนี้
ก็ทุกคนก็เห็นกันอยู่นะฮะอันนี้คือรู้สึกว่าจะฟุ้งไม่นึงเพราะนดุดเนี่ยรู้สึกว่าชดเชยแสงมากไปหรือเปล่า
แล้วก็แต่ข้อเสียของตัวนี้นิดนึง
ว่าไงฮะ
อาจจะเป็นเพราะว่าผมมองจาก จอของ DSLR มามากเกินไปกล้องตัวนี้ความละเอียดค่อนข้างน้อย แต่ก็พอดีในระดับ
กล้องตัวนี้
compact
16 ล้านนี่
ไม่หมายถึงความละเอียดจอ
อ๋อความละเอียดของจอมันน้อยอ๋อเวลา
มีอยู่ประมาณ 400,000 กว่าจุดถ้าจำไม่ผิด
คือคุณจะบอกว่าเวลาดูภาพมันอาจจะดูไปแล้วสีสันมันอาจจะไม่
อาจจะดูว่ามันแบบแตกๆนิดนึง
อ๋อเหมือนภาพแตก
อย่าเพิ่งตกใจไป
แต่
เวลาเราถ่ายลองถ่ายดู
อ๋อมันจะเหมือนว่าภาพมันแตกแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้แตกคือจอมันอ๋อนี่ใช่ไหม
ไม่ขนาดนั้นประมาณนี้
นี่ซูมเยอะไป อ๋อคือ
อาจจะมองไม่ออกต้องดูเทียบกับกล้อง DSLR ที่บนหน้าจอเนี่ยอาจจะมีประมาณล้านกว่าจุด
จะต้องดูบนคอมบนอะไรไป
ถ้าบนคอมนี้ รับรองเลยว่าใช้ได้เลย
ก็อย่างว่าตามราคาไปคือตัวเนี้ยถามว่าได้เปรียบ DSLR ตรงไหนบ้างฮะช่วยบอก
ได้เปรียบตรงไหนบ้างหนึ่งเลย
น้ำหนักเลย
น้ำหนักขนาด
เบา แล้วก็จอพับได้ คือ DSLR น้อยตัวมากที่จะจอพับได้
ถึงเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่ก็พับได้แต่ถึงพับได้คุณจะถือกล้องตัวขนาดนั้นมาถ่าย Selfie เหรอ
มันหนักนะ
แล้วก็เสี่ยงจะร่วงด้วยซ้ำ
อีกอย่างมัน ถ้าไม่ผิดDSLR มันชอบออกด้านข้างด้วย
ใช่
จอชอบพับออกได้ด้านข้าง mirrorless เนี่ยเป็นไงตัวนี้มันเหนือกว่า mirrorless ไหมมันคงไม่สู้ mirrorless ไม่ได้หรอก
ได้เปรียบเรื่องน้ำหนัก
เหมือนเดิมคือเอาเป็นว่ายังไง compact ก็ยังได้เปรียบเรื่อง
น้ำหนัก
น้ำหนักเป็นหลักนะแล้วก็ตัวนี้ก็มีจุดเด่นก็คือมีจอพับได้ นั่นเองนะฮะเอาล่ะเดี๋ยวไปดูตัวอย่างภาพถ่ายกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้างนะฮะไปชมกันเลยยู เอาละฮะหลังจากที่ได้ดูตัวอย่างภาพถ่ายเสร็จแล้วนะฮะก็มีอะไรจะบอกอีกไหมฮะแบตเตอรี่เป็นไงฮะ ทนทานดี
แบตเตอรี่ทนทานดีข้อเสียอีกอย่างหนึ่งเรื่องแบตเตอรี่
ว่ามา
แต่ด้วยเนื่องอาจจะเป็นแค่ compact นะ เราเดินถ่ายทั้งวันสมมุติเราไปเที่ยวต่างจังหวัดต่างประเทศอะไรเงี้ย เราไปพักโรงแรม
อ่าฮะ
เราเดินถ่ายทั้งวันอาจจะไม่หมด แต่ถ้าสำหรับบางคนที่ถ่ายเยอะหรือว่าติดนิสัยชอบดูรูปบนกล้องเวลาขึ้นรถมาดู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 แบตหมด
อืม อ๋อแบตหมด
เปลี่ยนแบต แล้วเราจะเอาไปถ่ายเนี่ยไม่ได้ละ เพราะว่า ปลั๊กที่เขาให้มาเนี่ยชาร์จโดยตรงเข้าตัวกล้อง เราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแบตแล้วเอาแบตก้อนนึงเนี่ยไปชาร์จได้
อืม
แล้วก็เอาแบตอีกก้อนนึงมาใส่เพื่อเอาไปถ่ายได้
ก็คงต้องซื้อเป็นอุปกรณ์เสริมแยกไปซึ่งมันจะมีหรือเปล่า
ไม่รู้ด้วยซ้ำ
อันนี้ไม่รู้ด้วยเพราะว่าถ้าเป็น Canon มีแน่นอน
แต่ถ้าเป็นกล้องตัวอื่นๆแบตเนี่ยดึงออกมาเสียบแท่นชาร์จ
อืม
แล้วก็สามารถเอาแบตอีกก้อนนึงเนี่ยใส่กล้องแล้วไปถ่ายต่อได้
อ๋อ เรื่องของเรื่องคือคุณไปหาแท่นชาร์จของ Lumix ให้ได้ถ้ามันมี ซึ่งตรงนี้มีหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อาจจะอ้างอิงจาก แบตตัวนี้ด้วยแล้วกัน
นะฮะก็เลยไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะฮะสุดท้ายจะพูดฮะตัวนี้มี power OIS ฮะเป็นระบบการสั่นแบบสุดยอดนะฮะทำให้เมื่อกี้พาโนรามาเราแม้ว่ามือจะสั่นก็ยังถือว่า ทำได้ดี
เรียกว่าช่วยอย่างมากเลย
ต่อฮะแล้วมี Light Speed Auto Focus ฮะคือ Auto Focus ได้เร็วมากเยี่ยงความไวแสงฮะ คือแตะติดแตะติดอ่ะ
อาจจะแข่งกับพวก compact ด้วยกันเอง
อ่ะฮะ เนี่ยแตะปุ๊บก็ติดนะอันนี้มันใกล้ไปป่ะ แสงมันเยอะแสงมันน้อยด้วยนะในห้องนี้นะฮะแล้วก็คือจริงๆมันไม่ต้องติดเนี่ยมันก็ได้แล้วนะเนี่ย แล้วก็ยังสามารถ burst shot นะ burst shot ได้อีก10 frame rate per second นะฮะ ตรงนี้
ขึ้นอยู่กับสภาวะแสงด้วย
ที่สำคัญคือมี wide angle ฮะ24มิลลิเมตรฮะ
ที่แคบสุด
นะฮะ
ให้มันดูที
แล้วเวลาถ่ายรูปตัวเองเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าพอมันถ่ายรูปตัวเองเนี่ยเอ๊ะมันเหมาะหรือเปล่านะฮะ หลายคนจะถามว่าเอ๊ะพี่แล้วถ้า Selfie เนี่ยมันเป็นยังไงทำให้ดูเลยฮัลโหล ถือว่าคุณภาพที่ได้เนี่ยดีกว่ากล้องหน้าของมือถืออย่างแน่นอน แนวตั้งแนวนอนได้หมด นี่เป็นไง ถือว่าโอเคเลยนะฮะ
แล้วเนื่องจากมันเป็น Selfie ใช่ไหมบางทีเรามืออาจจะไม่ค่อยนิ่ง
อือฮึ
ลองกดดูครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น
1 2 3
นานมีการจับเวลาให้ก่อนด้วย
เพื่อให้เราเตรียมตัวให้พร้อม
พอเหมือนเราโฟกัสเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ไม่ต้องไปกังวลกับไอ้ปุ่มชัตเตอร์แล้ว
เป็นอย่างนี้นี่เอง
เราก็แค่ตั้งมุมให้ได้เฉยๆ
เป็นเยี่ยงนี้นี่เองนะฮะ พอพลิกกล้องหน้าปุ๊บเนี่ยมันจะมีโหมดนี่เลยฮะ
Self timer
แล้วก็ นะฮะอันนี้คือ soft skin นี่คือ ฟังก์ชันหน้านวลนะ ปรับได้อีก
ฟรุ้งฟริ้ง
ฟุ้งฟริ้งเดี๋ยวนี้คนนิยมฟุ้งฟริ้งกันนะอยากจะเซตก็กดตรงกลางก่อนนะฮะ1ครั้งนะฮะแล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเพื่อจะปรับนั่นเองนะฮะ
เรียกว่าเป็นโหมดสำหรับ Selfie กันเลยทีเดียว
เรียกว่าพออันนี้มันฉลาดมากคือพอเราพลิกจอปุ๊บเนี่ยมันทำให้เลย โอ้โหไม่ธรรมดา แล้วเลนส์นี่ถือว่ากว้างได้ดีเหมือนกันนะเนี่ย
เก็บได้ประมาณ
น่าจะเก็บ
4 คน
4-5 คนได้กลุ่ม
4-5 คนแน่นๆ
ถ้ายกสูงๆก็สบายเลย แถมภาพเนี่ยคมชัดแน่นอนเพราะว่าใช้เลนส์ตัวเดียวกันกับด้านหลังด้วยมันนี่ติดมือถือมากไปนะเนี่ย นะคือมันไม่เหมือนมือถือเนาะมันคนละเรื่องนะฮะเอาละเดี๋ยว ก็คงไปสรุปกันดีกว่านะฮะ เอาละฮะสรุปเลยดีกว่าฮะขอข้อดีสัก 2-3 ข้อแล้วกันข้อดีคือ1เลยจอพลิกได้
จอพลิกได้แน่นอน
2
พาโนรามารวดเร็วว่องไว
อันนี้ชอบมากและ 3 ก็คือตัว
ชอบจริงๆอ่า
Wi-Fi นะฮะแล้วก็ เลนส์เป็นคุณภาพเป็นไงบ้างในความคิดของผู้เชี่ยวชาญ หลังจากที่ถ่ายรูปมาแล้วเนี่ย
ถ้าเทียบแค่ในระดับ compact นะ ดี
ดีมาก คือมันคงสู้ mirrorless ไม่ได้หรอกมันเป็นไปไม่ได้
เพราะว่า mirrorless มันไปเล่นกับเลนส์ที่แบบ ใหญ่กว่าแล้วก็เซ็นเซอร์ตัวกล้องนั้นใหญ่กว่า
ใหญ่กว่านี้เซนเซอร์ ใหญ่กว่า ซึ่งเซนเซอร์ใหญ่จะทำให้ภาพนั้นมันดีขึ้นพูดง่ายๆอันนี้คือพูดง่ายๆก็คือมันก็จะดีขึ้นนั่นเองซึ่งตรงนี้เป็นถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่าคนที่ซื้อกล้อง
เซนเซอร์ใหญ่ก็คือจะมีพื้นที่รับแสงมากขึ้น
compact ไปเนี่ยคือน้ำหนักเบา ก็คุณภาพใช้ได้
น้ำหนักเบา เห็นอะไรอยากถ่ายก็หยิบขึ้นมาเลยไม่ต้องเตรียมตัวอะไรกันมากมายแค่ชาร์จแบตให้ก็พอแล้ว
ถูกต้อง แล้วจอมันคือสุดยอดแล้วโหมด auto เป็นไงบ้างฮะหลังจากที่ใช้
โหมด auto
ถือว่าฉลาดไหม
ถ้าในเรื่องของ auto ตามที่บอกนะมีทั้ง pano creative filter นี่ถือว่าใช้ได้แล้ว
ก็โหมด Intelligent Auto เนี่ยมันจะดีมากตรงที่ว่าคือควักขึ้นมาเนี่ยคุณก็กดอย่างเดียว
อ่า อ่า
เมื่อกี้ตอนแรกที่เราทำ macro ก็ยังต้องปรับอันนี้คือไป macro ใกล้ๆเนี่ยไม่ต้องทำมันทำให้หมด
อ่า
นะฮะแต่
แต่ข้อควรระวังนิดนึงคือ แฟลชของตัวโหมดนี้ เพราะว่าอย่างห้องนี้เนี่ยไม่ได้แบบมืดจนขนาดที่ว่าต้องใช้แฟลชถ้าเราเกิดเปิดให้มัน auto ได้เนี่ย
ยิงทันที
มันยิงทันที
แล้ว ตรงเนี้ยบางทีภาพเราไม่อยากได้แฟลชไง
และ หลายๆคนเนี่ยผมเห็นมือใหม่หลายคน กดขนาดใช้กล้อง DSLR แล้วนะมันจะมีโหมดตัวหนึ่งที่เป็นเขียวๆก็คือคล้ายๆกันใน Intelligent Auto กดปุ๊บแฟลชเด้งกดปุ๊บแฟลชเด้งแล้วหน้าที่ออกมาคือหน้านี่ขาวไปเลย
ผีนั่นเอง
อย่างกับผีแล้วหลังมืด
คือแฟลชตัวนี้ไม่เหมือนแฟลชมือถือด้วยมันจะมีสีขาวสีเดียว
ๆ
คือถ้าเป็นแฟลชอย่าง iPhone เนี่ยมันจะมี2สีนะฮะก็คือสีส้มสีขาว
ก็ จริงๆก็คือแนะนำในสถานการณ์เราดูแล้วเนี่ยมันไม่ได้มืดมากจนที่แบบว่าเราต้องใช้แฟลชแนะนำปิดแฟลชเราจะได้ภาพที่ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น
ปิด แต่จริงเราเป็นคนไม่ชอบเปิดแฟลชนะถ้าเปิดแฟลชปุ๊บรู้สึกว่าเหมือนผีถ่ายมันต้อง
บางคนอาจจะไม่รู้ไงบางคนอาจจะแบบพอกล้องมันทำงานให้เราก็ไม่รู้เอ้ย
อ๋อ
อย่างนี้ต้องใช้แฟลชเหรอเราก็ไม่รู้
ก็ปิดมาสักหน่อยแล้วกัน
ลองปิดดูก่อน
นี่ก็ศึกษาเรื่องกล้องมานิดนึงก็คงจะพอทราบอยู่แล้วว่าเอ๊ะคุณจะยิงไม่ยิงอะไรยังไงนะฮะ
อืม
นี่คือนอกนั้นก็ไม่มีอะไรถือว่าเป็นตัวพูดได้เลยว่าเป็นตัวท็อปตัวหนึ่งในตลาด compact
ใช้ได้เลยแบบถือว่าอันดับต้น
อันดับต้นอันนี้ให้คะแนนนี่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์สูงเลยนะ
ๆอาจจะ
compact นะ
เพราะว่ามันเป็น compact ด้วยแหละ
มันแพงไหมสำหรับ compact ไอจอพับได้แล้วมันแพงตรงนี้หรือเปล่าแพงตรง
ก็เอาราคาตั้งหรือราคารถ
ราคาตั้งนี่แพงกว่านี้อีกนะ
<laughs> ถ้าราคาตั้งหมื่นเท่าไหร่นะ
12,900มั้งหรือ14,900เนี่ยประมาณนี้
อืมใช้ได้
ค่อนข้างแพงแต่ตอนนี้
พอสมควร อ่า
9,900 ไปหาซื้อกัน นะฮะ
ก็ ลงมานิดนึง
อ่ะงั้นก็ฝากไว้แค่นี้สำหรับตัวของ Panasonic TZ55 นะฮะแล้วก็ไปดูตัวอย่างภาพถ่ายสวยๆกันแล้วอะไรถ้าชอบก็ไปหาซื้อกันนะฮะนดุดซื้อที่เดอะมอลล์ท่าพระ นะฮะ
บอกกันเลยทีเดียว
บอกเลยไปซื้อเลยบอกว่ามาจาก StepGeek Camera นะฮะ
แล้วเขาก็จะบอกว่า
ใครวะ มันเป็นใครอ่ะ บอกพี่รู้จักนดุดเหรอไม่รู้อ่ะ นี่จบเลย
พี่มีหน้าที่ขายอย่างเดียว
นะฮะใครนดุดนเดิดอะไรไม่รู้จักโอ้นะฮะก็ฝากไว้ด้วยนะฮะพี่คนขายชื่ออะไรไม่รู้แต่ที่แน่ๆอันนี้ฟ้องผ่านสื่อเลยฮะเขาบอกเขาจะติดฟิล์มกันรอยให้เราแต่วันนั้นเรารีบ จนถึงวันนี้ยังไม่ได้ไปติดเขาบอกวันไหนผ่านไปให้ไปติดฟรี
อันนี้เป็นไม่ใช่ฟิล์มกันรอยนะ
อันนี้ฟิล์ม
ฟิล์ม
ติดมาตอนแรกอะ
อ่า ฟิล์มติดของมาเฉยๆนั่นสิ
เรื่องมันเศร้านะเขาบอกเขาติดให้ใหม่บอกต้องตัดด้วยแต่เขาให้เราติดฟรีดังนั้นไปเคลมว่านะไปติดฟรีได้นะฮะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อน Panasonic TZ55 นะซูม40 เท่าจอพับได้มี Wi-Fi น้ำหนักเบาขอบคุณมากฮะสวัสดีฮะ